วัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครู Poonyada Sangrattanasit หรือเรียกว่าครูอุ๊ก็ได้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ พวกเราจึงไม่สามารถมาเรียนในห้องเรียนได้ เราจึงมีการปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนโดยการเรียนออนไลน์ ซึ่งเด็กๆก็จะได้นั่งเรียนอยู่ที่บ้าน สบายดีไหมคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนเรื่องพยางค์และก็เรื่องของคำ ไม่ทราบว่าเด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยค่ะ มาดูพยางค์นะคะ พยางค์หมายถึงอะไรคะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมเอ่ย พยางค์หมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาแต่ละครั้ง จะมีความหมายก็ได้หรือไม่มีความหมายก็ได้ เราเรียกว่าพยางค์นะคะ เราเปล่งเสียงออกมาหนึ่งครั้ง หนึ่งพยางค์ สองครั้ง สองพยางค์ สามครั้ง สามพยางค์ค่ะเด็กๆเด็กๆมาดูองค์ประกอบของพยางค์นะคะ พยางค์ประกอบไปด้วยพยัญชนะต้น บวกสระ บวกวรรณยุกต์นะคะ อาจจะมีตัวสะกดหรือตัวการันด้วยก็ได้นะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างคำหนึ่งพยางค์นะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง นักเรียนอ่านพร้อมกับครูเลยนะคะ คำแรกคำว่าพระ ห้อง ดาบ เสียง ใกล้ สิบ ลึก มืดนะคะ อันนี้ก็คือคำที่เราออกเสียงหนึ่งพยางค์นะคะ นี้มาดูตัวอย่างคำที่สองพยางค์นะคะ คำสองพยางค์มีคำว่าอะไรบ้าง นักเรียนอ่านตามครูเลยนะคะ คำแรกคำว่าสติค่ะ ทหาร ขโมย เจริญ แตงโม อาหาร ราคา ถนนนะคะ ทุกคำที่เราอ่านเมื่อสักครู่นี้นะคะ ออกเสียงคำละสองครั้งนะคะ เรียกว่าสองพยางค์ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างคำสามพยางค์นะคะ เด็กๆอ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ คำแรกคำว่า คุณธรรม พยายาม ปฏิภาณ กิจกรรม ธนบัตร อนุสรณ์ มโหฬาร บริบูรณ์ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าคำที่เราอ่านผ่านไปนะคะ ออกเสียงคำละสามครั้ง เราเรียกว่าสามพยางค์นะคะ ตัวอย่างต่อไปเป็นคำสี่พยางค์นะคะ คำสี่พยางค์มีคำว่าอะไรบ้าง นักเรียนอ่านตามเลยนะคะ หนึ่ง คำว่าอภินิหาร ขยุกขยิก คณิตศาสตร์ นมัสการ อัจฉริยะ ผลิตภัณฑ์ อากาศยานค่ะ คำที่เราอ่านสักครู่นี้นะคะ เป็นคำที่ออกเสียงสี่พยางค์นะคะ ค่ะเมื่อเราทราบความหมายของพยางค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูคำนะคะคำหมายถึงอะไรคำหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งหรือหลายครั้งก็ได้ จะต้องมีความหมาย จะมีกี่พยางค์ก็ได้นะคะ เราเรียกว่าคำค่ะ มาดูองค์ประกอบของคำนะคะ องค์ประกอบของคำมีสองส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือส่วนที่หนึ่งคือเสียง ส่วนที่สองคือความหมายนะคะ เสียงในแต่ละคำประกอบด้วยเสียงสามชนิดด้วยกันนะคะ คือเสียงพยัญชนะ เสียงสระ และก็เสียงวรรณยุกต์นะคะ เรามาดูความหมายค่ะ ความหมายคำในแต่ละคำจะต้องมีความหมายตามที่กำหนดในภาษานั้นๆนะคะ เด็กๆ คะ เราก็ได้ทราบความหมายของพยางค์และก็ของคำนะคะ ทีนี้เราลองมาดูแบบฝึกทักษะนะคะ ดูตารางแรกเลยนะคะ ดูคำแรกคำว่าทศนิยมนะคะ เด็กๆอ่านตามครูเลยนะคะ อ่านว่าทศนิยม ออกเสียงสี่ครั้ง สี่พยางค์ค่ะคำที่สองค่ะ ปราชัย อ่านว่าปราชัยนะคะ ออกเสียงสามครั้งสามพยางค์ค่ะคำต่อไปค่ะ สวรรคต อ่านว่าสวรรคต สามพยางค์นะคะคำสุดท้ายค่ะ รัฐบาล อ่านว่ารัฐบาล ออกเสียงสามครั้งสามพยางค์ค่ะ มาดูอีกหนึ่งแบบฝึกนะคะ ดูคำแรกเลยนะคะ สัปดาห์ อ่านว่าสัปดาห์ มีสองพยางค์นะคะคำต่อไปค่ะ อารยชน อ่านว่าอารยชน มีสี่พยางค์ค่ะ เด็กๆอย่าลืมอ่านตามครูนะคะคำต่อไป ตัวปลิว อ่านว่าตัวปลิว มีสองพยางค์ค่ะคำสุดท้ายค่ะ อัตโนมัติ อ่านว่าอัตโนมัติ มีสี่พยางค์นะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากเราได้เรียนทบทวนเรื่องพยางค์แล้วก็เรื่องของคำแล้วนะคะ คุณครูว่าไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆว่ายากไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะ คุณครูจะสรุปคำจำกัดความง่ายๆของความหมายของพยางค์และก็ความหมายของคำให้เด็กๆได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะคะ พยางค์หมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาแต่ละครั้ง จะมีความหมายก็ได้หรือไม่มีความหมายก็ได้เราเรียกว่าพยางค์ส่วนคำ คำหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งหนึ่งจะมีความหมายเท่านั้นถึงจะเรียกว่าคำค่ะ ค่ะเด็กๆ หลังจากเราได้เรียนผ่านมาแล้วนะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากการบ้านให้นักเรียนไปอ่านหนังสือภาษาพาที หน่วยที่หนึ่งนะคะ เรื่องครอบครัวพอเพียงนะคะ อ่านให้เข้าใจนะคะ เด็กๆ พยายามสรุปใจความสำคัญให้ได้นะคะว่าเรื่องครอบครัวพอเพียงนี้ให้เนื้อหาสาระอะไรกับเราบ้าง พร้อมทั้งข้อคิดนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนไปทำแบบฝึกทักษะภาษาไทยนะคะ บทที่หนึ่งข้อหนึ่งใหญ่แล้วก็ข้อสองใหญ่นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ